มีลูกค้าถามมานะคะว่าพี่คะหนูมีงบ 6-7 พันสามารถดาวน์รุ่นไหนไปใช้ได้บ้างนะคะ ได้หลายตัวเลยนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็น iPhone X 64 กิกนะคะ สวยๆเลยค่ะ มี 2 สีนะคะ สุขภาพแบต 100%ตัวนี้ลูกค้าดาวน์เบาๆได้ที่ 5,500 บาทนะคะ ดาวน์เครื่องไปรับเครื่องไปใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ XS นะคะ ได้ทั้งตัว 64 กิกแล้วก็เป็นตัว 256 กิกนะคะ แล้วก็จะได้เป็น iPhone XR นะคะ มี 64 กิกแล้วก็ 128 กิกเลยตัวนี้คุ้มมากๆในงบ 7,000 นะคะ ลูกค้าค่ะ ดาวไปใช้ได้นะคะ ใช้แค่บัตรประชาชนค่ะ วางดาวรับเครื่องได้เลยต่างจังหวัดก็ดาวได้นะคะ ลูกค้าไม่เช็คเครดิตไม่ต้องมีคนค้ำนะคะ ไม่เช็คบูโร ใช้แค่บัตรประชาชนเท่านั้นเลยนะคะ ใครมีงบน้อยมีงบประมาณ 5 6 7 พันนะคะ ลูกค้ามาเลือกได้เลยดาวได้หลายตัวเลยนะคะ ผ่อนยาวๆอีก 6 เดือนเข้ามาที่ร้านวางดาวรับเครื่องได้เลยจ้า